ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่วิทยาลัยสงฆ์ก็มีสถานที่ทำบุญนะคุณโยม มีหลวงพ่อไร่ขิงจำลอง และพระราชประยัตยาลังการ วิชัย ฐิตาจาโร อดีตเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ และพระครูสัจจานุรักษ์ หลวงพ่อเที่ยง ปภังกโร แล้วก็รัชกาลที่ 5 ได้ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ คือที่วิทยาลัยสงฆ์เราก็มีสถานที่ทำบุญ ก็อยู่ใจกลางน้ำนะคุณโยม นี่ศาลากลางน้ำ ศาลากลางน้ำของวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ ถ้าใครอยากมาทำบุญไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องไปอะไร ที่นี่มีทั้งพระสุภัทรบพิตร คือบนภูเขาไฟกระโดง ตรงนี้ก็วัดด้วยอะไรด้วย ถ้าใครที่จะมาทำบุญก็ไม่ต้องไปไกล คือหลวงพ่อไร่ขิงจำลองก็อยู่นี่ อยู่ศาลากลางน้ำ มีอาหารปลาให้ด้วยนู่นนะ อาหารปลาก็ถุงละ 10 บาทนะคุณโยม ให้อาหารปลา ปลาในสระน้ำก็มีหลายชนิดนะคุณโยม มีทั้งเซียมซี มีทั้งอะไร อาหารปลาถุงละ 10 บาทนะคุณโยมนี่ นี่ใครที่อยากจะมาทำบุญ ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาของเรา เรารู้จักทำบุญ รู้จักให้ทาน รู้จักให้อาหารปลานะคุณโยม ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ได้ เห็นแก่ลาภ เห็นแก่ยศ เราศาลากลางน้ำก็ได้สร้างเสร็จที่ประดิษฐานหลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลอง และก็หลวงปู่วิชัย แล้วก็หลวงปู่เที่ยง นี่นะคุณโยม ใครที่อยากมาทำบุญก็เรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยมนี่ สระน้ำก็มีปลาหลายชนิดนะคุณโยมนี่ ให้ดูแบบชัดๆ เลยนี่ ศาลากลางน้ำนี่คุณโยม ใครที่อยากจะมาทำบุญ อาตมาก็จะลงคลิปผ่านช่อง YouTube พระมหาประหยัด สิริวัฒโน หรือช่อง YouTube หลวงพี่มหาประหยัดคำคมสอนใจนะคุณโยมนี่ นี่ศาลากลางน้ำ อันนี้ก็อาคารเรียน อาคารเรียนรวมและเทคโนโลยีสารสนเทศ อันนั้นก็หอประชุมเฉลิมพระชนมพรรษา อันนั้นก็อาคารเรียนสังฆประชาสรรค์ นี่อาคารโดมพระราชประยัตยาลังการ นี่ นี่หลายๆ นี่เห็นไหม นี่ก็สระน้ำ อันนั้นก็ญาติโยมกำลังทำงานอยู่นะคุณโยมนี่ อาตมาได้ถ่ายคลิปให้ดูหลายๆ อย่าง นั่นก็อาคารสัจจานุรักษ์ สำนักงานบริหารวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ นี่นะคุณโยม เจริญพร ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยเนอะ เจริญพร